รีวิวการตามล่าหาแสงเหนือที่รัฐที่หนาวที่สุดในอเมริกากันจ้ะพอได้มาล่าแสงเหนือจริงๆ ก็เพิ่งได้รู้ว่าแสงเหนือไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ คือมันต้องออกไปล่ากันเกือบทุกคืนจริงๆ เพราะว่าบางทีอ่ะต่อให้เช็คค่าแสงเหนือแล้วบางทีมันก็ไม่เห็นนะ จากที่ออกไปตามล่าหาแสงเหนือแบบที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมาหลายคืนในที่สุดก็ได้เห็นแล้ว การจะได้เห็นแสงเหนือเนี่ยแล้วแต่ดวงจริง ๆ นะ อย่างเรามาหลายคืนแล้วก็ไม่เห็นสักทีเลยตัดสินใจไปที่เลาช์หนึ่งนะ เป็นเลาช์ที่เอาไว้ดูแสงเหนือโดยเฉพาะ แต่พอไปถึงแล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาจะปิดแล้วเขาก็เลยบอก trick ในการดูแสงเหนือมาให้เรานะ ซึ่งจะมีดังนี้การไปดูแสงเหนือต้องไปดูในวันที่ฟ้าโปร่ง
1
ไม่มีหิมะ ไม่มีหมอกท้องฟ้า แจ่มใสเท่านั้นนะถึงจะเห็น 2. ต้องเป็นพื้นที่โปร่งที่มืดมากๆ แม้กระทั่งแสงพระจันทร์ถ้าเกิดสว่างไปก็อาจจะทำให้ไม่เห็นแสงเหนือชัดเจนได้ 3.
3
ขึ้นชื่อว่าเป็นแสงเหนืออย่าลืมนะว่าเราต้องมองไปที่ทิศเหนือด้วย โดยการใช้เข็มทิศจากในโทรศัพท์เรานี่แหละจ้ะในการมอง เราจะบอกว่าเราทำตาม
ตาม
trick ที่เราบอกเท่านั้นแหละ เรามองไปเราเห็นเลยอะ 4. แสงเหนือมาไวไปไวนะ ต้องมีความอดทนในการรอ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 แล้วตอนนี้ติดลบแบบมากกว่า 25 องศา พวกฉันก็นั่งรอในรถใช่ปะแล้วแบบคำว่าติดลบ 25 องศามันหนาวมากนะเว้ย คือก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอะบอกตามตรงนะ คือแสงเหนือมันไม่ได้เขียวเหมือนขนาดในกล้องที่พวกเธอเห็นนะ เอาจริงเวลาเราใช้ตามองอะมันเป็นขาวๆหม่นๆเว้ยเขามาไม่แรงพอเราอาจจะเห็นเป็นสีขาวๆได้เราอะคือมันไม่ได้ดูได้ชัดเท่าในกล้องหรือในโทรศัพท์ไง
ถ้า ตา
โทรศัพท์อ่ะเขาถูกสร้างมาให้ถ่ายรูปในที่มืดเว้ย มันเลยทำให้ตาเราอ่ะมองไม่เห็นได้ดีเท่าในโทรศัพท์ไม่นึกมั่วนะไป search มาแล้วในที่สุดก็ได้เห็นแล้ว แล้วยังมีความหวังว่าจะได้ไปเห็นอีกวันต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันต่อไปจะได้เห็นไหม10 เต็ม 10 ไปเลยวันนี้